สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ ตลาดน้ำลำพญาอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะครับ ขออนุญาตถอดแมสครับ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดน้ำลำพญาครับ นะครับ วันนี้เป็นคลิปย่อยของผมนะครับ ก็พาทุกท่านมาเที่ยวตลาดน้ำลำพญาครับ มาชมพ่อค้าแม่ค้าอาหารการกินของสดของแห้งของคาวของสำเร็จเยอะแยะเลย และได้ยินว่าอร่อยมากด้วยครับ วันนี้มีโอกาสเดี๋ยวพาทุกท่านมาชม ตลาดน้ำลำพญากับคลิปสั้นๆของเรา แต่มีสาระครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ กดแชร์และให้ดีกดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วจะเจอสิ่งดีๆ ไม่พลาดเลยสักคลิปครับ ไปกันเลย เอาละครับ เข้ามาแล้วในตลาดน้ำลำพญาครับ เริ่มต้นนะครับ ชมไปด้วยกันเลยนะครับ มีโอกาสก็แวะมาครับ มาเที่ยวนะครับ ตลาดน้ำลำพญา บ้านเราใกล้ๆกรุงเทพครับ อยู่อำเภอบางเลนนะครับ จังหวัดนครปฐม เอาละครับ เริ่มกันเลยเห็นไหมฮะ อาหารการกินผลหมากผลไม้นะครับ ชมพู่ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าฝรั่ง อาหารการกินต่างๆครับในตลาดน้ำลำพญานะครับ บรรยากาศโดยรวม นะครับ หันมาเห็นผักครับถุงละ20 บาทถูกมากๆ ถูกที่สุดในโลก นะครับวางนะครับ ปลาลิวกิวนะเรียกถูกไหมปลาลิวกิวถูกไหม ปลาหวานปลาหวาน โอ้ของเยอะแยะมากครับที่ตลาดน้ำแห่งนี้นะหรือวัดลำพญาเรานี่แหละ นะครับ และนี่ตลาดน้ำลำพญาป้ายอยู่นี่นะแม่ ตลาดน้ำลำพญา เดินมาเรื่อยๆโซนนี้ก็เป็นร้านอาหารสำเร็จครับ อาหารตามสั่งกาแฟสดต่างๆมีทั้งใครโชคดีอยากโชคดีก็มาแวะแถวนี้อันนี้ก็เป็นขนมปัง เอาไว้สำหรับให้อาหารปลานะครับหรือใครหิวอยากกินก็กิน อยู่ติดแม่น้ำนะครับแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำท่าจีนนะเดี๋ยวผมจะให้เห็นบรรยากาศ แม่น้ำท่าจีนครับ ผ่านตรงนี้ยังเรียกแม่น้ำท่าจีนอยู่ครับ นี่กำลังให้อาหารปลากันมีความสุขทำบุญแน่แม่ โอ้ มีความสุขจริงๆก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ดูสิแม่ค้าหน้าตาจิ้มลิ้มก็โอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่ะพวกของหล่นค่ะ
อ๋อ
หมดเท่านี้แล้วค่ะ
อ๋อนี่ขายดีขายดี นี่ขนมเบื้องขนมเบื้องโบราณ ขนมเบื้องโบราณนี่มีไส้เค็มไส้หวานนะครับนี่แม่ค้าเขาทำใหม่ๆเลย ของน่ากินทั้งนั้นเลย ข้าวหมากดูทรงข้าวหมากอยู่แน่ข้าวหมาก
ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ คุณพี่อ่านป้ายหรือยังคะ
นี
ร่สชาติก็ธรรมดาใส่แม่ค้าหน้าตาดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ปึ๊บมา นี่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 
ข้าวน้ำหอมอ่อนๆเลยนะคะ
นี่เห็นไหมบ้าบินบ้าบินมะพร้าวน้ำหอมนี่ดูน่ากินมากน่ากินมาก ที่ตลาดน้ำลำพญา ลูกชิ้นเอ้ยหน้าตาดีเว้ย ลูกชิ้นหมู
คุณพี่อย่าตัดต่อหนูออกนะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้คุณพี่บอกว่าตัดต่อได้หนูก็เลยรีบวิ่งมาหนูจะได้ออกส่ง
อันตัด สวัสดีครับคุณแม่ขายอะไร
ขายไข่เค็มค่ะ
ขายไข่เค็ม
ออกครัวคุณต๋อยด้วย
ออกครัวคุณต่อยด้วยนี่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 เขาโชว์ว่าเขาได้ออกครัวคุณต่อยมาด้วยนะ
ขายมา23
นี่ร้านพรแม่
ไข่เค็ม
ไข่เค็มนี่มีไข่เค็ม มีไข่แดงเค็ม มีไข่เยี่ยวมาด้วย มาแล้วอันนี้อะไรเนี่ยกุ้งเผา โอ้ปลาตะเพียนทอดกรอบน่ากินมาก ดูทีเนี้ยปลาตะเพียนตัวน้อยๆมาทอดนะครับพร้อมน้ำจิ้มเลย กล่องละโอ้โหเบลเลอร์เลยแต่50 บาทดูสิเนี่ยต่อกันครับนี่ ขนมถังทอง ดูสิมีหลายหน้าหลายไซส์เลย และนี่ใกล้ๆกันก็ขาหมูขาหมูอะไรเนี่ยเยอรมัน
เยอรมันไทยแลนด์
ขา มาต่อกันด้วยปลาตะเพียนอะไรต้มเค็ม
ใช่ค่ะ
คุณแม่เขาเรียกปลาตะเพียนอะไร
ตะเพียนต้มเค็ม
ปลาตะเพียนต้มเค็มดูสิความใหญ่โตของตัวปลาตะเพียน และความใหญ่โตของกะละมังของ มากันเรื่อยๆครับอันนี้ก็กล้วยไข่เชื่อม ดูสิน่าทานอย่างยิ่ง น่าทานที่สุดนะฮะในตลาดน้ำ มาอยู่ในมุมนะครับของทอดช่วงกลางของตลาดนะครับเป็นแพ ตรงนี้ไหมของทอดหลากสิ่ง ขายดิบขายดี มียันนู่นอะไรนะ โอ้โหหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะ <coughs> อร่อยแน่ๆนะครับที่ตลาดล่ะ บรรดาแช่อิ่มทั้งหลายแหล่นะครับโอ้เยอะไปหมดมะม่วง มะขาม โอ้หลายมะครับดูความหลากหลายไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ภาพโดยรวมมุมกว้างครับ นักท่องเที่ยวนะครับ มากันเยอะแยะไปหมดนะครับของอาหารการกินเราก็เตรียมพร้อมรอกันเยอะแยะไปหมดครับสวัสดีครับสวัสดีครับใส่แพ็คมารอท่านนักท่องเที่ยวก็เยอะแยะเลยครับที่ตลาดน้ำลำพญานะครับอำเภอบางเลนจังหวัด นครปฐม3 กรัม20 บาทนะครับเขาเรียกว่าผักปลังน่าทานไหม นะครับเรากำลังเจอเป็ดย่างนะครับที่ตลาดน้ำลำพญาละ ร้านนี้มีทั้งเป็ดย่างนะครับ และเป็ดพะโล้นี่พอดีมีคุณลูกค้ากำลังสนใจซื้ออยู่เลยนี่คุณแม่นะครับคุณ ชื่อร้านศรีสุวรรณสาขา2นะครับ นี่ติดกันนะครับคุณลูกของคุณแม่ก็เอาเป็ดนั่นแหละนะครับมาทำเขาเรียกอะไรบะหมี่แห้งเป็ดนี่ดูนะครับเป็นกระทำจับใส่กล่องไว้อย่างดีน่าทานมาก มาเจอกันอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็ดพะโล้นะครับ เป็ดพะโล้ เงยขึ้นไปหน่อยเราก็จะเจอเป็ดย่างนะครับ ร้านนี้ร้าน แพทย์หญิงอรุณเป็ดพะโล้อ๋อไม่ใช่เหรอผมพูดผิดอีกแล้วตายแล้วกลายเป็นท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่อรุณนี่ท่านผู้ใหญ่อรุณเองไหมครับ
ใช่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่อรุณครับฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกด้วยครับ นี่นะครับมีโอกาสโดยรวมนะครับก็นอกจากซื้อหาอาหารนะครับเราช่วงบริเวณด้านกลางของแพนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับบริเวณตลาดน้ำลำพญาครับเขาก็มีโต๊ะ ให้ได้พอซื้อ มาก็มานั่งทานนะครับ น้ำท่ามีพร้อมนะครับมาซะ แล้วคุณจะบอกว่าที่นี่มันสวรรค์ของกินชัดๆ อ๋อผักบ้าน โอ้สวยงามมากนะครับ
ใบบัว
นะครับ นี่ดูดิดอกบัวสีต่างๆ ถัดมาเป็นร้านของเล่นเด็กน้อย ร้านของเล่นเด็กน้อย คุณพ่อคุณแม่พาเด็กน้อยมาก็มาหาของเล่นบริเวณนี้ได้ดูร้านใหญ่โตมากครับ เห็นไหมครับ เยอะมากเลย นั่นคุณพ่อกำลังจะโดนละจะโดนละจะโดนละนั่นนั่นชี้เลยลูกชี้เลยนั่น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 ชี้เลยมาถึงร้านปลาแห้งแดดเดียวโอ้โหเต็มไปหมดครับจะสลิดจะปลาช่อน นี่ นี่ ครับภาพโดยรวมนะครับของตลาดน้ำลำพญาครับจะของกินโอ้ของฝากกินตรงนี้เอาไปกินที่บ้าน นี่สินค้าที่น่าสนใจครับ น้ำตาลอะไรนะ นี่เขาเรียกน้ำมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมแน่ไหม โอ้น่ากินนะเป็นแบบ ไอ้นี่มันคืออะไรครับ ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้อ๋อเป็นเมี่ยงครับเมี่ยงคำอ่ะ แล้วเขามีทั้งดอกบัวไงไม่เคยเห็นเลยเนี่ย โอ้โห มีทั้งใบชะพูครับใหญ่โตมโหระทึกมากเลยเนี่ยโอ้โหดูถุงเนี่ยเปรียบเทียบที่ผู้หญิงเขายืนแล้วนี่ป๊อปคอร์นบ้านนานี่มาแล้วป๊อปคอร์นตลาดน้ำลำพญานี่แกก็มีหลายสิ่งหลายสิ่งนะ